ครับตอนนี้ผมก็อยู่สะพานใน ท่าเสียวกุดจับประชารัฐครับพี่น้องครับ คุณละครับรถจอดคุณ เดี๋ยวไปเลยครับผม เมื่อนี้เพื่อนสิมาล่างรถเกี่ยวเข่าล่างรถปั้นดิน อยู่ใต้สะพานมาท่าเสียวครับมื่อนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปชมเลยครับไปเลยครับผม เอามาครับบานี้ผมสิพาพี่น้อง มาเบิง รถปั้นดินตีดิน new 2021 2 คันเลยมานี่ครับของพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ หลังจากที่เพิ่นปั้นดิน ตีดินมา หน้าปีก็หมดเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้เพิ่นก็สิมาทำความสะอาดครับ มาล้างรถออก ขี้ตม ออกจากรถครับมื้อนี้ครับ แล้วก็มื้อนี้ก็มาล้างรถอยู่พี่แหละครับอยู่ ใต้สะพานบ้านท่าเสียวครับ มื้อนี้ครับ วันที่21 มิถุนายน 64ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งไอ้ เครื่องปั้นมันกันครับเครื่องปั้นอยู่ข้างหลังปั้นดินเนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิพามาให้เบิ่ง ไกลๆครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเครื่องปั้น เพราะว่ามันสิบ่คือกันกับโรตารี่ของรถไถเด้อครับ เนี่ยครับ มันก็มีหญ้า มีถุงยางมีกระสอบ ติดอยู่ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่แหละครับ เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิมาทำความสะอาด เพิ่นสิมาล้างรถอยู่ครับตอนนี้ยังบ่ทันได้ล้าง ตอนนี้ขี้ตมกำลังเต็มรถอยู่ แล้วเพิ่นก็สิมาล้างครับ นี่ครับ พ่อเจริญพัฒนา ของเฮียตุ้ยครับ 0817022793 ครับ ผู้ใดจะซื้อรถก็โทรไปหาเพิ่นครับ รถปั้นดินเพื่อการเกษตรครับ แล้วก็ K13 360 HP ครับ แต่ว่ามันอาจสิมั่วจังน้อยเด้อครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ล้าง นี่ครับของแท้ 100% ครับ นี่ครับ พ่อเจริญพัฒนา สร้างสรรค์พลังงานจากประสบการณ์จริงครับ เนี่ยครับ เฮียตุ้ยของแท้ 100% ครับ อันนี้ระบบเครื่องยนต์ครับ ครับอันนี้ขั้นแรกนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ต่อมานี่ขั้นที่สองครับ ขั้นที่สอง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งไอ้ เครื่องปั้นมันครับนี่ครับอยู่ข้างหลัง นี่นะครับเพิ่นปั้น หญ้ามันก็ติดอยู่นี่นะครับตามร่องนี่ครับ เพิ่นบ่ทันได้ล้างออก เดี๋ยวเพิ่นก็สิล้างออกครับ อันนี้ขั้นที่สองครับ กับ2021คือกันครับ อันนี้ก็ K13 360 HP ครับ ครับ อันนี้ก็ขั้นที่สองครับ ครับรถปั้นดินเพื่อการเกษตรครับ อันนี้ขั้นที่สองเด้อครับนี่ครับ ครับนี่ขั้นที่สอง เพราะว่าเพิ่น ยังว่าท่านได้ล้างเด้อครับ เพิ่นไปกินข้าวเที่ยงอยู่ เพิ่นไปกินข้าวเที่ยงอยู่ตอนนี้ว่าท่านได้ล้างครับ แต่ว่า เพิ่นล้างรถเกี่ยวเขาอยู่ครับคันนั้นครับนี่ครับ เพิ่นล้างรถเกี่ยวเขาอยู่ คันนั้นท่านสมควรล้างอยู่ครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับเพิ่นกำลังล้างอยู่ครับ เพิ่นล้างใกล้สิแล้วแล้วครับ ล้างรถเกี่ยวเขาเก็บไว้ครับ ล้างแล้วแล้วเพิ่นก็สิไป เช็คชิ้นส่วนใดสึกหรอ ก็เพิ่นก็จะไปซ่อมแซมไว้ถ้าเกี่ยว หน้าปีต่อไปครับ ครับ อ้าวเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งระบบภายในเด้อครับอยู่ทางใน ครับอยู่ทางในนะครับ ครับก็คำว่าระบบภายใน ครับมีลำโพงเครื่องเสียง มีระบบแอร์เย็น ครับสิใส่ว่าได้หรือว่าสิบ่ใส่ก็ได้ครับ นี่ครับมีหน้าจอควบคุม นี่ครับ ระบบควบคุมรถเครื่องรถเดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ อันนี้อยู่ระบบภายในครับ อันนี้ขั้นแรก อันพูนขั้นที่สองครับกับ แบบเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน2021คือกันครับ ขั้นที่สองครับ ครับเปิดประทันในล่างเด้อ ขั้นนี้ครับสองขั้นรถปั้นดินตีดิน เพื่อการเกษตรครับ ที่ละครับเพิ่นก็มาล่างไอ้ยุดใต้สะพานบ้านท่าเสียว ครับ เพราะว่าลมเย็นสบายดีครับบ่ฮ้อน อีกฝั่งหนึ่งครับ พอไปล่างยุกุดผือแดดฮ้อนครับ เปลี่ยนมาล่างหมองไม้แล้วครับตอนนี้ครับ อยู่ใต้สะพานบ้านท่าเสียวครับ ครับสุดท้ายเดี๋ยวผมขอจากไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม